สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาพาไปเล่นทีม meta ใหม่สุดตึงกันนะครับ นี่เลย เจ้าโดเอลเมโลบันนี่ ทีมนี้หลายคนน่าจะเคยเจอนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะ ทีม meta หลักที่เป็นของโดเอลจะมีประมาณ 3 ทีม มีทีมที่เป็นโดเอลบันนี่โดเอลเพียวนะครับ หรือจะเป็นโดเอลเดี่ยวๆก็มีเหมือนกัน ดังนั้นเลือกที่ชอบไปเลย เก่งทุกทีมเนอะและทุกทีมเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้แก้ทางกันด้วยนะ ทีมไหนดีกว่ากันเนี่ยตัดสินไม่ได้ อยู่ที่จังหวะ อยู่ที่การกางโล่มากกว่านะครับ คือแบบต้องเซตให้มันดีอ่ะไปลองดูข้อมูลกัน นี่ครับโฮลี่ผมใส่เป็น cool time ล้วน เน้นๆเลย แล้วก็เน้นความอึดกับพลังชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็เจ้า Eternal Sugar อันนี้ขอใส่เป็น cool time รู้สึกว่าดีกว่าใส่โจมตีนะ ผมลองมาแล้วทั้งสองแบบนะครับ ในทีมเพียวใส่โจมตีโอเคเว้ย แต่พอเป็นทีมเนี้ยพอใส่โจมตีปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยรอบ skill มันช้า เราก็เลยแก้เป็นแบบนี้นะครับบิสกิตเพิร์เฉยนะ และก็เจ้าโดเอลนะครับ อันนี้เป็นพลังชีวิต เหมือนกันในแต่ละทีมก็จะมีความแตกต่าง อย่างทีมเพียวเนี่ยผมอาจจะใส่ cool time ผสมไป แต่ว่าทีมเนี้ยพอใส่ cool time มาปรากฏว่ายืนยากกว่าเดิม <laughs> ก็เลยใส่แบบนี้ไปก่อน แล้วก็เจ้านี่นะครับ Shadow Milk cool time แน่นๆ แล้วก็นี่นะ เหมือนเดิมไม่ได้แก้อะไร อีกอย่างที่แปลกมากในซีซั่นนี้ก็จะเป็นสมบัติของทีมเนี้ย โอ้โห นาฬิกา นกหวีด เบอร์รี่ อันนี้เจอ หรือแม้กระทั่งแว่นเขียวนะครับ มีตำราก็มีเหมือนกัน หรือจะเป็นสมบัติหีบก็เจอมาแล้วนะครับ แปลกมาก เอ้ย สมบัติขวดทราย ดังนั้นผมมองว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้ว แต่ผมว่าเซตนี้แม่งโอเค ก็ใช้ไปแบบนี้ก่อนละกันนะครับ ต่อมา จะเป็นการตีนะครับทุกคน คือทีมมันมีหลายทีม อย่างที่บอกไป และทุกทีมมันไม่ได้แพ้ทางกันนะครับ มันสามารถชนะกันได้หมด เหมือนแข่งกันที่จังหวะมากกว่า จังหวะแล้วก็การเซตมากกว่านะครับ ดังนั้นผมยังไม่มั่นใจว่ามันเอาไว้แก้ทางทีมไหนแบบเน้นๆ แต่ตีทั่วไปเนี่ยใช้ได้นะครับลองตีดู เนี่ยทั่วไปก่อน ต่ายมาจากหลัก 3,000 นะครับทุกคน ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ไต่ขึ้นมาได้ขนาดนี้ เฟอร์เรสไม่เอาเนอะ ผมรู้สึกว่าแพ้เฟอร์เรสนะครับขอบอกก่อนว่าเหมือนจะแพ้เฟอร์เรสนี่ทุกคน ไอทีมนี้ก็น่าสนใจเนี่ย เหมือนแม่งจัดมาแก้ว่ะ อันนี้จะเริ่มเจอในประมาณช่วงเนี้ย ช่วงหลังมาเนี่ย คือทีมแรกที่เจอจะเป็นเพียว แล้วก็เมโลตามมา แล้วก็ทีมที่เป็น damage 3 ตัวอย่างทีมเขาเนี่ยเหมือนจะจัดมาแบบแปลกๆอ่ะ ดังนั้นนะครับ ลองดู อันนี้เป็นเพียว เนี่ยทีอย่างนี้มึงชนะโถ <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วครับมันแพ้ชนะกันที่จังหวะแล้วก็ การกางโล่ของโดเอลน่าจะมีผลน่ะคือผมลองสังเกตเนี่ยอยากให้ทุกคนดูนะครับอย่างเฟอร์เรสเนี่ยผมเดาว่าเรามีโอกาสแพ้นะเพราะอะไรรู้ไหมเฟอร์เรสอ่ะมันฮิวแล้วก็มันเพิ่มความเร็วการโจมตีครับเขาน่าจะฮิวแบบได้เต็มหลอดแล้วเนี่ยโอ้ชนะเฉยผมมีบางตาที่ต่ายมาแล้วเจอเฟอร์เรสแล้วแพ้ด้วยแต่ว่าเป็นเฟอร์เรสที่แบบของ top เซิร์ฟไงแต่ตานี้น่าจะไม่มีอะไรแสดงว่าตาที่แพ้เป็นจังหวะเกมแล้วก็จังหวะที่เขาเล่น skill ใส่เรานะครับ อัตราชนะเท่าที่จับมา ผมต่ายมาจาก 3,000 ใช่ไหมชนะประมาณ 80% ได้80% ได้จาก10 ทีมเนี่ยก็จะแพ้สักแค่2นะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหม นี่ครับทุกคนดูเรื่องของการโจมตีผมเซตพลังโจมตีของเจ้า Eternal Sugar มากกว่า Shadow Milk นะครับทั้งที่ มันเซตได้ทั้งคู่บางคนเขาก็ใส่ Shadow Milk ได้เหมือนกันคืออันเนี้ยแล้วแต่ชอบบางคนก็ดาวเยอะดาวน้อยไม่เท่ากันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเซตค่าพลังโจมตีของ Eternal เนี่ยได้เปรียบกว่านะครับนี่ดูตรงนี้นะทุกคนหลายคนสงสัย นี่ไปที่ ตรงนี้ก็ได้ไปที่ตั้งค่าท็อปปิ้งแล้วก็ทีมนะครับกดดูที่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกที่ใช้อันแรกสุดนะครับแล้วดูรูปดาบมันจะมีบอกเนี่ยลองเทียบกัน2ตัวเห็นไหมว่า Eternal Sugar จะมากกว่า Shadow Milk นะครับหรือใครชอบ Shadow Milk เนี่ยก็ไปเสริมออฟให้ Shadow Milk พลังโจมตีมากกว่าก็ได้เหมือนกัน ทุกคนเดี๋ยวขอสคริปต์เดี๋ยวทีมไหนที่แบบตึงๆน่าสนใจเราจะ ล็อกให้คุณได้ดูอ่ะคนนี้ ดูจังหวะกัน เป็นทีมโดเอลแล้วก็บันนี่เหมือนกันนะครับขอเปรียบเทียบความแตกต่างแรกก่อนเลยความแตกต่างแรกที่เห็นนะครับจะเป็นเรื่องของสมบัติ ในส่วนนี้ก็จะมีหีบนะเขาเป็นหีบเราจะเป็นนกหวีดนะครับ โอเคดูดาวสิ ดาวเขาแบบได้เปรียบเราทุกตัว <laughs> เราได้เปรียบเขาแค่เมโลบันนี่นะครับซึ่งเสียเปรียบเลยก็ว่าได้ดูกันนะครับว่าการเซตของใครจะดีกว่ากัน ปึ๊บ เอทานอลอย่าเพิ่งตายเอทานอลนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลือดค่อนข้างสูสีมากเพราะว่าเป็นทีมเดียวกันนะเนี่ย เริ่มเห็นแล้วครับเราเริ่มจะสวยกว่านะครับทุกคน โหทั้งนี้เป็นทีมเดียวกันแต่ว่าเขาตายนะครับแต่เราไม่ตายดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่าโล่ของตัวละครเนี่ยมีผลมากๆเลยให้โล่เนี่ยอย่ากางทับกันนะครับสลับกันกลางเนี่ยอันนี้โคตรเห็นผลทีมเดียวกันที่แตกต่างอีกอย่างก็น่าจะเป็นในส่วนของดาวไม่ใช่ดาว ค่าของพลังโจมตีนะครับสังเกตเห็นไหม Shadow Milk เขาพลังโจมตี damage ที่ทำได้เนี่ยมากกว่าแสดงว่าคนนี้น่าจะนะครับน่าจะเอา buff ไปลงเจ้า Shadow Milk ดังนั้นนะครับลองเช็คดูว่าคุณชอบสไตล์ไหน อ่ะคนนี้น่าจะแข่งโป๊กเหมือนกัน เป็นทีมเดียวกันนะครับจบตอนนี้อาจจะขึ้น Grandmaster ไหม น่าจะขึ้น Grand ได้ลองดูคนนี้ว่าเราจะโดนเขาหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ เลือดเราดูสวยกว่าแต่ว่าเจ้าเมโลไม่ใช่เมโลเจ้าเอเทนอลชูการ์เราแตกแล้วอันนี้น่าจะเสียเปรียบโอ้โห เสียเปรียบชัดเจนนะครับดังนั้น ผมว่าผมควรจะแก้ในส่วนของเจ้าเอเทนอลชูการ์ให้แม่งอึดกว่านี้สักนิดหนึ่งแต่คนนี้ค่อนข้างแข็งโป๊กเลย ดาวบง damage เนี่ยเขามากกว่าเรา แต่เมโลเขาดาวน้อยกว่าเรา อ่ะก็ชัดเจนนะครับอย่างที่บอกมีแพ้มีชนะ ไม่ต้องมาซีเรียสนะครับ10ทีมเนี่ยคุณชนะไปแล้ว8แพ้2ผมว่ายังไงก็คุ้มนะเนี่ยตีแบบแทบจะไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ลองดูคนนี้จะโดนไหม โดนว่ะ <laughs> เจอทีมไหนวะเนี่ย อันนี้ meta เก่าอย่างที่ผมบอกแม้กระทั่ง meta เก่าบางทีก็โดนได้นะครับ ดังนั้นนะถามว่าโดเอลดีไหมโดเอลโคตรดีแต่บางทีจังหวะมันแพ้กันได้นะครับเป็นเพราะอะไรรู้ไหมในมุมมองผมมองว่าน่าจะเป็นดาวของโดเอลที่น้อยอยู่ทำให้บางทีมันตายนะครับเดี๋ยวต้องรอดาวมากกว่านี้จะเริ่มเห็นอะไรที่มันมากกว่านี้นะครับ เอ้ยทำไมแพ้เกิดอะไรขึ้น เนี่ยเห็นไหม meta เก่านะครับ แต่พอเป็น meta ใหม่มันชนะได้ <laughs> นี่ก็เป็นจุดแปลกที่ผมเจอมาอันนี้อะไรเนี่ยแกงทัดแสงสงสัยอยากจะลองของใช่ไหม สมบัติอันนี้สมบัติขนนกขอลองหน่อยทำไมถึงใส่ขนนกวะ และเป็น meta เก่าด้วยเมื่อกี้เราก็แพ้นะครับไอ้แก๊งเนี้ย ดูว่าจังหวะเป็นไง 1,400 ก็ไม่ขี้เหร่นะ 1,400 นี่ตึงนะครับ แต่คิดว่านี่แหละน่าจะเป็นจังหวะที่ Eternal Sugar ผมตายทำให้อัตราชนะคือแบบหายไปทันทีเลย โลยังกลางได้อยู่รอบนี้เป็นโดเอลตายครับหวานเจี๊ยบโอเคดังนั้นชัดเจนนะเซตถ้า Eternal ไม่ตายเนี่ยคุณจะค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงนะครับตาที่แพ้ส่วนใหญ่เป็นเพราะ Eternal แน่นอนอันนี้มั่นใจเลย มั่นใจได้เลยนะครับ 2007 หรอ 2007 ตีได้อยู่ตีได้อยู่นะครับ โอ้3 damage ครับทุกคน กำลังอยากเจอดูว่า3 damage เนี่ยจัดมาแก้ทีมเราหรือเปล่าหรือว่ามันก็แค่แพ้กันที่จังหวะนะครับโอ้โห Eternal เห็นไหมแสดงว่าน่าจะเป็นที่ Eternal ที่เวลาเราแพ้มันตายนะ ขอแค่ไม่ตายดังนั้น ไม่รู้จะเสริมยังไงแล้วอ่ะแล้วความเสียหายผมใส่ไป29ได้หรือมั้งจากท็อปปิ้งนะครับถ้าไปเพิ่มจากส่วนอื่นก็ต้องแก้ในส่วนของ บิสกิตปะต้องยอมเอาเพิ่มเฉยออกช่องหนึ่งก็คงจะไม่แรง <laughs> นี่เป็นเพียวนะครับ ดูกัน 634 เป็นเพียววานิลานะครับ ปึ๊บปึ๊บ ก็ตอนนี้ตั้งทีมแก้แค้นล่อยเขามาตีอยู่ รอทำ quest รอ ดูจังหวะ ว่าจะมีทีมแปลกๆมาตีไหมนะครับ เป็นช่วงทดลองอะไรหลายอย่าง โอเค เห็นไหมครับว่า เลือดเราแม่งเต็มตลอดมันต่างกันจริงๆนะ ถ้าเซนโล่ไม่ดีอ่ะ นี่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 เอาแล้วครับ เดือดเดือดเว้ยท้ายเกมแม่งเดือดว่ะโอ้หลุเลียง พอตัวไม่ตายนะครับ หวานเจี๊ยบ จริงๆ ตัวไม่ตายหวานเจี๊ยบ อันนี้ท่านโดเอลนะครับ ไป โดเอลเพียวนะครับ เมื่อกี้ก็ชนะโดเอลเพียว บางทีก็แพ้โดเอลเพียวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมไหนมันแก้ทีมไหนนะเวลาเนี้ยไม่มีใครรู้จริงๆนะเว้ย เพราะมันยังใหม่อยู่แล้วก็ เรียกได้ว่า meta ยังไม่นิ่งนะ ผมว่ายังมีทีมนอกเหนือจากเนี้ย ที่ผมเจอจุดแปลกใจจุดแรกก็เป็นเรื่องของไอเนี้ยเฟอร์เรคิมสดนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยอาจจะมีผลนะ เพราะแม่ง damage เร็วบางทีได้เปรียบ โหแต่ว่าตานี้มันเจอแข็งว่ะ แล้ว เอทานอลไปไวนะครับเนี่ย ชัดเจนแล้วครับว่าตาที่เราแพ้ส่วนใหญ่เป็นเพราะเอทานอลชูก้านะครับ มันตาย เอทานอลมันตายเพราะตายแล้วเราก็ชนะทีมเพียวใช่ไหมโอ้แต่ว่าคนนี้เพียวดาวตันนะครับ เจ้าโดเอลเนี่ย1ดาวแล้ว โอเค ก็น่าจะเห็นถึงคุณภาพทีมกันประมาณหนึ่งแล้วเนอะคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ โอ้แตก อันนี้เจออะไร เนี่ย3 damage บางทีก็แพ้3 damage 3 damage เนี่ยถ้าดาวนับ damage เขาน่าจะแรงมาก และต้นเกมเอเนอร์ชูก้าเราแตกอ่ะทุกคนลองดู replay ก็ได้ ผมว่าน่าจะใช่ ดาวรูปเกมไม่น่าจะยากนะครับ แต่ดูนะผมว่าเอเทนอลแตกต้นเกมนั่นแหละเป็นปัญหาทำให้ทีมเรา เจอเนี่ยดูแตกไหมโอ้ย ไม่ต้นเกมก็ประมาณวิที่3นี่ไง ก่อนเข้า1นาทีด้วยซ้ำดังนั้น ชัดเจน 100% และถ้าจะเซตทีมนี้ให้ดีเนี่ย อย่าให้เอเทนอลชูก้าตาย แล้วกูจะต้องแก้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ทุกคนดูนะแต่ท็อปปิ้งนะครับได้ถึง 28% แล้วมันไม่รู้จะเพิ่มยังไงอ่ะ ถ้าจะเพิ่มก็ต้อง มันเอา cool time ออกเนี่ยมันก็จะลำบากอีกต้องไปแก้จากบิสกิตเนอะ เป็นเพิกเฉย4 3ช่องแล้วก็ลดความเสียหาย1ช่อง damage ก็จะหายไปนะครับ แต่จะไหวเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคจบท้ายที่คลิปนี้ นี่ทีมนี้นะครับ ตัวหมดพอดีก็ถือว่าตายง่ายนะ อย่างที่บอกว่าทีมเนี่ยมันพลิกแพลงกันไปมา พอสมควรต่อให้ทีมแตกต่างกันอะไรหลายอย่างต่างๆผมว่ายังไงก็วัดที่จังหวะนะครับ ลองดูนะ นี่ครับ ตั้งโดเอลหลอกไว้เลย ใครมันตีผมนะผมเอาคืนแน่นอน <laughs> เดี๋ยวประกาศแป๊บหนึ่งตอนนี้นะครับ รับคนเข้ากิลด์ว่าจะเป็นเซิร์ฟเพียวเซิร์ฟป้าเซิร์ฟ dark รับหมดนะ ถ้าของถึงเกณฑ์ทุกอย่างผ่านเกณฑ์เนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้นะครับ ใครไม่มีกิลด์หาด่วน patch นี้กิลด์มีผลมากๆนะ บ๊ายบายครับ